มาครับ เรามาล้างทำความสะอาดใบหูฟางกันนะครับ ก็จะใช้น้ำที่สะอาดนะครับ ก็ล้างเฉพาะ ฝุ่นที่จับใบออกแค่นั้นพอนะครับ ไม่ต้องไปขยำขยี้เขานะครับ แค่นี้เราก็ใส่เข่งให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะคัดเฉพาะใบสวยๆนะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป แล้วก็ยกไปตากนะครับ ก็ตากจนฝ่าใบจะแห้งกรอบเลยนะครับ ถ้ายังไม่แห้งเราก็จะตาก หลายๆแดดหน่อยนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วเราก็จะทำการเก็บไว้ได้นานเลยนะครับ เราตากจนแห้งสนิทนะครับ เราก็ทำการเก็บไว้ได้เลยนะครับ นี่ก็ผมก็จะทำการแพ็คส่งนะครับ ก็มีเพื่อนๆมาสั่งนะครับ ก็จะส่งใส่กล่องแบบนี้เลย ก็หนึ่งลังนะครับ พูนๆเลยนะครับ ก็จะใส่แต่ใบสวยๆแบบจุกๆเลยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจกันนะครับ ก็จิ้มตะกร้าด้านล่างได้เลยนะ รวมจัดส่งนะครับ ส่งฟรีกันไปเลยนะครับ ได้ทั้งกล่องแบบนี้เลยนะ ผมก็แพ็คเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปส่งกันเลย